สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ มื้อนี้มาฉีดอีกแล้วครับ อาทิตย์บางอย่างก็ยังฉีด บ่กี่มื้อวันนี้ก็ฉีดแล้วครับ ยาฆ่าเชื้อรายางน้อย มื้อนี้ก็ฉีดอีกครับ มันเป็นหยัง หมอกครับผม ผู้ใดเห็นนำผมเนาะ หมอกครับ หมอกลงหลายครับ ใต้หัวโคมสินี่ ครับผม แทบสิบ่เห็นฮอดต้นยาง มื้อนี้บ่กรีดยางว่าจารย์ตี้ หน้ายางมันซุ่มอยู่ครับ ถามว่ากรีดได้บ่ กรีดได้ครับ แต่มันสิตั๋วให้เชื้อราลงหน้ายางครับ มันสิเสียหลายก็ได้ครับ เห็นบ่ครับ หน้ายางมันซุ่มอยู่ เห็นบ่ครับ บ่กรีดครับมื้อนี้ เปลี่ยนงานครับ มาฉีดเชื้อรายางน้อยแทนครับ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ มื้อแลงพุ้นละ เดี๋ยวฝนมีดฝนอิหยังไว้ เอาละครับ มาเบิ่งครับผม มีนะครับผม ที่ผมสิฉีดคือ หนึ่งคือยาฆ่าเชื้อราครับ ทางใบครับ มีคนถามคือบ่หันยี่ห้อให้เบิ่งแหน่ ผมไปยืมยี่ห้อเขามาซื่อครับ ข้างในมันเป็นยาตัวหนึ่ง ข้างนอกก็เป็นยี่ห้อหนึ่ง ก็เลยบ่หันให้เบิ่ง เดี๋ยวมันมีปัญหาครับ เพราะว่าพอไปซื้อข้างนอกมา กับที่ผมใช้มันบ่คือกัน ก็สิว่าผมตั๋วอีกหั้นนะ ทำนองนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือทนท่วม ทนแล้ง แล้วก็กันแมลงครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ตัวนี้อัตราการใช้ก็ 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร อันนี้ก็ 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร อันนี้ผมมีอยู่แล้วครับ 15 ซีซี และถังนี้ 25 ผมก็สิใส่เป็นโอเวอร์โดส คือใส่สองครับผม เป็น 30 ซีซีครับผม ทั้งสอง ตัวนี้ใส่แค่ 5 ซีซีนะครับ เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ ตัวนี้แพงนะครับ 750 บาท ถามว่าใช้โดน 3 ปีแล้วครับ ยังบ่เบิดอยู่ <laughs> มันเป็นสูตร ตัวนี้ทนท่วมทนแล้ง ตัวนี้กระปุกละ 1,000 บาทครับ ตัวนี้ก็กระปุกละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยครับผม ปุ๋ยตัวนี้ก็สิใส่ 15 ซีซีครับผม เป็น 14 14 14 ครับผม ของช้างเก้ายอดครับ ตัวนี้ ถามว่าเป็นหยังค่อยเอ่ยชื่อของช้างเก้ายอด ติดต่อไปทางผู้บริหารช้างเก้ายอด คือพี่เจครับ พี่เจ เพิ่นลดราคาให้ครับผม เพิ่นลดราคาให้ แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าต่อท้ายว่าถ่ายคลิป ถ่ายคลิปให้แหน่เด้อ ก็บ่ครับ แทนคุณให้ลาวครับ เว้าถึงลาวแหน่ ไปซื้อรอบหน้าก็ซื้อเป็นลังคือเก่าล่ะพี่เจ ซื้อเป็นลังเหมือนเดิมครับ ซื้อเป็นลังครบทุกอย่างครับผม มีตัวนี้ครับผม มีมาอีกครับผม อันนี้ก็ของช้างเจ้ายอมเขา 30 30 ผมสิบ่เน้นยูเรียเลยครับ บ่เน้นไนโตรเจน เป็นหยังมันสิอัวครับผม อันนี้ปุ๋ยทางใบนะ มันสิอัว อัวแล้วบัดนี้ยามลมมามันสิหักครับผม ผมสิไปเน้นตัวท้ายคือตัวนี้ครับ โพแทสเซียม แล้วก็มีกับฟอสฟอรัส ที่จริงแล้วผมอยากได้ฟอสฟอรัสนี่มากครับผม ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสนี่เป็นการป้องกันโรคของพืชครับผม แล้วบ่เกี่ยวกับแตกดอกแตกใบ หมายถึงว่ายางน้อยผมนี่นะ ที่ไปฉีดเนี่ย ยางน้อยยางอ่อนนี่บ่เกี่ยวกับการแตกดอกแตกกระเจียวกับแตกกิ่งแตกง่า ตัวนี้ ปุ๊บ สิเน้นหนักมาทางตัวนี้คือขนมของพืชครับ ขนมของพืชคือหยัง ขนมตัวนี้กระปุกละ 1,000 บาทนะครับ แพงนะครับ บ่แม่นถูกนะ เดี๋ยวผมปิดก่อน แพงครับตัวนี้ ปุก 1,000 บาท ใส่ 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร อันนี้ก็ 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรเบิดครับ อันถังนั้นถัง 25 ลิตรครับ เอาละครับผม ผมจะได้ดำเนินการจัดการผสมแล้วครับ นะครับผม อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของบริษัทนะครับผม ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของบริษัทนะครับ คือเขามาให้โฆษณาให้ แต่ผมก็บอกว่าจ่ายเงินกะละ บ่ต้องโฆษณาดอก เดี๋ยวบอกถึงให้ ถามว่าเป็นหยังคือบ่เปิดยี่ห้อ มันอยู่ขั้นทดลอง คำว่าทดลองคือทดลองผมเด้ บ่แม่นทดลองโรงงานเด้ ผมบ่แม่นคนเชื่อคนง่ายเด้ จะว่าว่าดีจั่งซั้น ดีจั่งซี้ ดีเบิดทุกอย่าง อย่าคิดเด้ว่าจารย์ตี้สิเชื่อ คันผมบ่ได้ลอง การทดลองของผมลองคือเดียวบ่เด้ อย่างต่ำกว่า 2 ปีเด้ 3 ปีขึ้นพุ้นเด้ บ่แม่นว่าเอะอะสิมาตั๋วกันง่ายๆ เด้ โอเคครับ มาผสมครับผม ผมใส่นี่ครับ โอเคครับ ผมขอปิดคลิปไปก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวมือถือตกน้ำครับ ซื้อมาแพงอยู่มือถือนี่ก็ได้ ขอบคุณครับ